สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ บ้านพันไม้พอเพียงนะครับ พาเพื่อนๆมา เยี่ยมชมธรรมชาตินะครับ แล้วก็หอยนะครับ เอาหอยมาปล่อยนะครับ วันนี้ ท่านใดชอบกินหอยนะครับ วันนี้เรามีหอยด้วยกัน อยู่สองสามชนิดนะครับ ที่จะมาปล่อยนะ นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค อ่านะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับ เรามีหอยน้ำจืดนะครับ ที่สามารถทานได้นะครับ มาให้เพื่อนๆดูด้วยนะ อ่านี่นะครับเพื่อนๆ นี่คือ หอยนะครับ น้ำจืดที่เราเอามานะครับ จะมีหอยอะไรบ้างนะครับ อันนี้เพื่อนๆนี่ครับ เอาตัวที่ยังไม่ตายนี่นะเพื่อนนะ อันนี้นะครับ นี่คือหอยกาบนะครับ นี่หอยกาบนะครับ อย่างที่สองนะครับ ก็คือหอยเห็นไหมฮะ เป็นลายเพื่อนๆนี่ก็คือหอยลายนะครับ อย่างที่สามนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนดูอันนี้อ่า อันนี้นะครับ อย่างที่สาม นี่คือหอยตลับนะครับ มีหอยมาปล่อยด้วยกันสามชนิดนะครับ ปล่อยในสระนี่แหละนะครับ ให้เขาขยายพันธุ์เนาะไปเรามาปล่อยกันเลยครับ นี่นะครับ เวลาปล่อยนะครับเพื่อน เพื่อนเห็นไหมริมริมตลิ่งตรงนั้นก็ลึกเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยลงริมตลิ่งนี่แหละนะครับเนาะ ปล่อยตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะครับเพื่อนๆให้เขา จัดเรียงตัวนะครับ ในแบบที่เขาต้องการเนาะเพื่อนเนาะเหตุเพราะอะไรนะครับ เขาก็จะมีความลึก ความตื้นเนาะ ที่เขาต้องการแตกต่างกันนะครับ ให้อยู่ในน้ำก่อนเนาะเดี๋ยวเขาคงจะขยับไปเพื่อจะหาที่อยู่ของเขานะครับ นี่ครับหอย เอ๊ะ ทำไมเราเจอ ปลาตายตรงนี้ล่ะครับ เนี่ย ทำไมเราเจอปลาซิวตายนะ อ่านะครับ พาเพื่อนๆมาปล่อยหอยนะครับ สามชนิดเป็นหอยน้ำจืดนะสามารถเป็นอาหารได้ในระยะยาวนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวให้เขาเลือกที่อยู่ระดับชั้นน้ำของเขาเองเนาะนะครับ เรามีหน้าที่ปล่อยลงน้ำให้นะครับ ก็อยู่รอดปลอดภัยนะหอยนะนะครับ ก็ เป็นแหล่งอาหารนะครับเนาะอีกแหล่งหนึ่งนะครับ เป็น นี่ครับในสระของเรานี้ เดี๋ยวก็จะจับมาปล่อยเรื่อยๆนะครับ มีหอยหลากหลายที่อยากได้เนาะนะครับ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาปล่อยหอยนะครับสามชนิดเป็นหอยน้ำจืดนะ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับบ้านพันไม้พอเพียงสวัสดีครับ